สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel ค่ะ และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพนะคะ วันนี้พี่อิ๋วมีเมนูเครื่องดื่มมาแนะนำอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูโอวัลตินภูเขาไฟนะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ สูตรนี้ต้นทุนต่ำทำง่ายขายง่ายแล้วก็กำไรดีด้วยค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีน้ำร้อน ผงโอวัลตินสูตรสาม นมข้นจืด และนมข้นหวานค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ พี่อิ๋วก็จะตักผงโอวัลตินสูตรสามค่ะ จำนวน ห้า ช้อนชานะคะเพื่อนๆ สูตรนี้บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆค่ะ อร่อยกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรสามเนี่ยเขาจะมีความเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นมากนั่นเองค่ะ แล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมนะคะ ให้ผงโอวัลตินเขาละลายค่ะ เมื่อผงโอวัลตินละลายแล้วนะคะ พี่อิ๋วเติมนมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ และตามด้วยนมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ สูตรนี้นะคะ พี่อิ๋วว่าอร่อยกลมกล่อมหวานกำลังดีค่ะ ส่วนใครชอบหวานน้อยนะคะ สามารถลดปริมาณนมข้นจืดลงได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มเลยได้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนจะเสิร์ฟใส่แก้วนะคะ พี่อิ๋วจะตกแต่งซอสช็อกโกแลตที่ขอบแก้วแบบนี้ก่อนนะคะ สำหรับการตกแต่งก็แล้วแต่ไอเดียของเพื่อนๆเลยนะคะ จะตกแต่งหรือไม่ก็ได้นะคะ พี่อิ๋วก็จะตกแต่งเพื่อที่ให้เครื่องดื่มของเราโอวัลตินภูเขาไฟของเราเนี่ยนะคะ มีความลวดลายน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ก็เทขอบแก้วด้านบนนะคะ แล้วก็ให้เขาค่อยๆไหลลงสู่แก้วก้นแก้วด้านล่าง หลังจากนั้นนะคะ เติมน้ำแข็ง ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ แล้วก็เทโอวัลตินที่เราชงไว้ลงแก้วไปเลยค่ะ สำหรับน้ำแข็งเมื่อโดนน้ำร้อนนะคะ เขาก็จะยุบตัวลง เราสามารถเติมน้ำแข็งต่อให้เต็มแก้วนะคะ หลังจากนั้นท็อปปิ้งด้านบนด้วยผงโอวัลติน สาม ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ขั้นตอนง่ายๆ แล้วก็ทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ กับเมนูโอวัลตินภูเขาไฟค่ะ สูตรนี้นะคะหอมอร่อยกลมกล่อมเข้มข้นลงตัวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ที่ร้านได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะโอวัลตินภูเขาไฟ เมนูนี้นะคะถูกใจทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยค่ะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะกับเมนูโอวัลตินภูเขาไฟเมนูนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถทำกินที่บ้านหรือทำขายเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดในร้านก็ได้เหมือนกันค่ะท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วคำนวณต้นทุนมาไว้ให้เหมือนเดิมนะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนั่นเองค่ะราคาขายก็อยู่ที่ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ได้เลยนะคะแล้วแต่ทำเลค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดซับสไครบ์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกับพี่อิ๋วแชร์สูตรใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ